ในขณะนี้เป็นที่ชัดเจนนะครับว่า นอกจากจะมีผู้ชุมนุม ที่มาชุมนุมเพื่อเรียกร้อง ด้วยเหตุผลในทางการเมืองแล้ว ยังมีกลุ่มผู้ก่อการร้าย อยู่ด้วย และได้ปฏิบัติการในการก่อการร้ายชัดเจน ตั้งแต่เรื่องของการวางระเบิด เสาไฟฟ้าแรงสูง เพื่อที่จะให้กรุงเทพมหานคร ไม่มีกระแสไฟฟ้าใช้ การก่อวินาศกรรมในลักษณะนี้ได้ทำมานับเป็นสิบสิบครั้ง และครั้งสุดท้ายที่ร้ายแรงที่สุดก็คือการโจมตี เจ้าหน้าที่ที่เข้าไปปฏิบัติการของพื้นที่คืนในวันที่ สิบ เมษายนด้วยอาวุธสงครามอย่างเหี้ยมโหดอำมหิต ศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน ได้วางแนวทางในการปฏิบัติ โดยมุ่งที่จะ ขอให้พี่น้องประชาชน ที่เป็นผู้บริสุทธิ์ ได้แยกตัวออกมาจากกลุ่มผู้ก่อการร้าย ไม่เป็นโล่มนุษย์ให้กับกลุ่มผู้ก่อการร้ายอีกต่อไป ทั้งนี้เพราะ ศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน จะดำเนินการบังคับกฎหมายโดยเด็ดขาด กับ ผู้ก่อการร้ายและแกนนำที่ทำผิดกฎหมาย ในส่วนของการ ดำเนินคดีนั้น ทาง ศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน ได้มีมติ ที่จะเสนอให้คณะกรรมการคดีพิเศษ ที่ประชุมจะประชุมกันเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ ได้ รับคดีนี้เป็นคดีพิเศษ แล้วให้ระดมกำลังจากเก้าหน่วยงาน ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เป็นต้นว่า กองบัญชาการสอบสวนกลางของกรมตำรวจสำนักข่าวกรองสันติบาล อะไรต่างๆเนี่ยครับรวมทั้งหมดเก้าหน่วยงาน มาบูรณาการกำลังกันทำคดีนี้เพื่อทำการสืบสวนสอบสวนเอาตัวการเอาคนกระทำความผิดทั้งหลาย มาดำเนินการลงโทษ ตามกฎหมายบ้านเมืองให้ได้ เดี๋ยวสิบโมงครึ่งนี้ผมก็จะไปประชุม คณะกรรมการคดีพิเศษนะครับ นี่ในส่วนของการดำเนินคดี ในส่วนของการจับกุมปราบปรามผู้ก่อการร้าย เราได้จัด ชุดปฏิบัติการพิเศษ กระจายกำลังกันออกไป สืบสวนสอบสวนติดตามจับกุมผู้ก่อการร้ายและแกนนำ เพื่อที่จะนำตัวมาดำเนินคดีให้ได้ ขณะที่ผมกราบเรียนอยู่กับพี่น้องประชาชนนี้ ชุดปฏิบัติการพิเศษ ได้ ไปปฏิบัติการปิดล้อมโรงแรม เอส ซี Park ซึ่งได้สืบสวนสอบสวนทราบมาว่าบรรดาผู้ก่อการร้ายและแกนนำบางส่วนได้ไปพักหลบซ่อนตัวอยู่ที่นั่น ขณะนี้กำลังปฏิบัติการอยู่ นอกจากนั้นครับ เราจะดำเนินการ เรียกตัวผู้ต้องสงสัย ว่าจะเป็นผู้สนับสนุนเป็นตัวการ มารายงานตัว ที่กรมทหารราบที่สิบเอ็ดเพื่อทำการสอบสวน และถ้าหากไม่มาก็จะออกหมายจับต่อไป นอกจากนั้นก็จะออกหมายจับเพิ่มเติมครับสำหรับคนที่เราได้ สอบสวนแล้วสืบสวนแล้วเห็นว่ามีประจักษ์พยานหลักฐาน ชัดเจนว่าคนเหล่านี้ได้เป็นผู้กระทำผิดกฎหมายแน่นอนชัดเจน สำหรับอาวุธของทางราชการที่ถูกกลุ่มผู้ก่อการร้ายยึดออกไปนั้น ผมได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ ได้ดำเนินการแยกย้ายกันไป ตรวจค้นสถานที่สงสัยต่างๆและก็คิดว่าการปฏิบัติการก็จะมีผลก็จะได้กราบเรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบต่อไป สิ่งที่ศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน อยากจะกราบเรียนกับพี่น้องประชาชนเพื่อขอความร่วมมือก็คือ ขอให้ บรรดาพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมชุมนุมทั้งหลาย ได้ออกมาเสียจากการชุมนุม เพราะว่า เจ้าหน้าที่ จำเป็นที่จะต้องปฏิบัติการโดยเด็ดขาด ต่อผู้ก่อการร้าย ไม่สามารถจะปล่อยปละให้คนเหล่านี้ได้ไปก่อเหตุที่เกิดความเสียหายให้กับบ้านเมืองได้อีกต่อไป เจ้าที่เกรงว่าการปฏิบัติการของเจ้าที่ จะมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน แม้ว่าจะระมัดระวังอย่างรอบคอบเพียงใดก็ตาม สิ่งที่กังวลใจมากที่สุดก็คือ พวกผู้ก่อการร้ายจะทำร้ายประชาชน เพื่อที่จะโยนความผิดให้กับเจ้าหน้าที่ แล้วจะได้ฉวยโอกาสสร้างสถานการณ์ให้ขยายตัวใหญ่โตยิ่งขึ้น สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับพี่น้องประชาชนก็คือ ท่านได้มาแสดงออกทางการเมืองเรียกร้องทางการเมืองเรียบร้อยแล้ว กลับบ้านได้แล้วครับ ให้การเมืองได้มาแก้ปัญหากันโดยวิถีทางทางการเมืองต่อไป ผมขอถือโอกาสนี้กราบเรียนส่งข่าวไปถึงบรรดาญาติมิตร ครอบครัวของผู้ที่มาร่วมชุมนุม ขอได้โปรดหาหนทางติดต่อ ให้ผู้ร่วมชุมนุมนั้นได้เดินทางกลับบ้าน แยกตัวออกมาจากการชุมนุม ในส่วนของศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน ผมได้ทำใบปลิว ได้สั่งให้รถขยายเสียงได้ไปประกาศให้ผู้ชุมนุมได้รับทราบ เพราะว่าการที่ผู้ก่อการร้ายทั้งหลายได้แฝงตัวอยู่ในผู้ชุมนุมนี้ เป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อบ้านเมือง และเราจำเป็นที่จะต้องยุติ พฤติกรรมอย่างนี้ของผู้ก่อการร้ายโดยเร็วที่สุด ผมอยากจะถือโอกาสนี้ เรียนเพิ่มเติมเตือนไปถึงแกนนำทั้งหลาย ที่แกนนำทั้งหลายประกาศว่าจะไปบุกสถานที่ราชการ จะบุกไปที่สถานีโทรทัศน์วิทยุหรือสำนักงานของสื่อมวลชนต่างๆเพื่อข่มขู่คุกคาม ให้ สื่อมวลชนเหล่านั้นต้อง ฟังคำสั่งและปฏิบัติตาม แกนนำรัฐบาลยอมรับไม่ได้ ผมได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปให้การคุ้มครอง สถานีวิทยุโทรทัศน์ สำนักงานของสื่อมวลชนทั้งหลาย และถ้าแกนนำนำคนบุกรุกเข้าไปเราจะปฏิบัติการโดยเฉียบขาด ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบว่า ในกรณีนี้เป็นความจำเป็นจริงๆที่รัฐบาลจะต้องปฏิบัติการโดยเด็ดขาดเพื่อหยุดยั้ง การกระทำที่มีลักษณะเป็นการข่มขู่คุกคามเป็นอันธพาลเป็นการก่อการร้ายลักษณะนี้ ผมอยากก็ขอถือโอกาสนี้กราบเรียนพี่น้องประชาชนว่า ช่วยกรุณาช่วยเป็นหูเป็นตา เห็นแกนนำไปอยู่ที่ไหนเห็นผู้ก่อการร้ายตามที่ท่านเห็นในภาพไปซุกตัวหลบซ่อนอยู่ที่ไหนโปรดให้ข่าวกับเจ้าหน้าที่ เราจะเข้าไปดำเนินการจับกุมโดยทันที ผมเรียนว่า สิ่งที่ผมกราบเรียนนี้เป็นส่วนของการปฏิบัติการของศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน ซึ่งเราแยกเป็นสองอย่างก็คือหนึ่งการบังคับใช้กฎหมายอย่างที่ผมกราบเรียนแล้วทำเป็นคดีพิเศษสองคือการติดตามจับกุมปราบปรามโดยเด็ดขาด ในส่วนของการเมืองนั้น เราจะแก้ปัญหากันโดยการเมือง บ่ายวันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีจะมาแถลงกับพี่น้องประชาชนว่าแนวทางแก้ไขปัญหาในทางการเมืองนั้นจะทำอย่างไร ขอให้พี่น้องประชาชนได้มีความมั่นใจครับว่า รัฐบาลนี้ได้ดำเนินการทุกสิ่งทุกอย่างบนพื้นฐานของกฎหมายมีความมุ่งหวังที่จะให้บ้านเมืองของเรามีความสงบสุข เป็นประเทศที่ปกครองโดยกฎหมายอย่างแท้จริง ฝ่ายธรรมะฝ่ายกฎหมายจะต้อง ชนะครับ ชนะที่ว่านี้ไม่ได้เป็นชัยชนะของฝ่ายการเมืองหรือพรรคการเมืองแต่เป็นชัยชนะของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศที่เราจะรักษาบ้านเมืองของเราให้เป็นมรดกกับลูกหลานของเราได้ในอนาคต ผมขอกราบเรียนในช่วงนี้ไว้เพียงแค่นี้ขอกราบขอบพระคุณครับ